ความคิดเห็นของคนเราหลังจากตอ,อเม่าเราปั๊บไม่นักท่องเที่ยวไทยซึ่งดังเล่านี่จะเป็นแนวใดเดี๋ยวเฮาลองไปเบิ่งแลไปฟังน้ำกันสําหรับคลิปนี้แม่นต่อจากเรื่องเล่าที่ว่านักท่องเที่ยวไทยที่มาเที่ยวประเทศเลาวแล้วถืกเจ้าหน้าที่ต่อเม่เาเาเอิ้นเก็บเงินปั๊บไม่นำจำนวนหาพันบาท โดยทีบอมีใบบินอยู่ที่้านสากลลาวไทยแห่งหนึ่งซึ่งเป็น้านค้าออกจากประเทศเลาวด้วยขอห้าลบนี้เขาเมืองแบบพิดกฎหมายพอนักท่องเที่ยวไทยค้นดังกล่าวนั้นบอไล่ให้เจ้าหน้าที่จ้ำตาลงในพาสปอร์ตก่อนเดินทางเขาประเทศเลาว ทั้งทีบอแมนความผิดของนักท่องเที่ยวไทยก่อตามแต่ว่านักท่องเที่ยวไทยก่อถือปั๊บไหมคือเก่าโดยนักท่องเที่ยวไทยไรมีความสงสัยว่าสาเหตุที่ตนเองถือปั๊บไหมอาจจะมีการเหต เป็นขบวนการโดยมีผู้ห่วมขบวนการลังนี้หนึ่งค้นขับรถตู้ชาวไทยอยู่ที่สนามบินอุรอนสองลดหับจ้างของชาวล้าสาค้นกวาดลานเล้าและสก็คือเจ้าหน้าที่ตอมอล้า โดยนักท่องเที่ยวไทยที่ถือต่อมอเล้าปั๊บไม้นั้นไล่บอกว่าตนเองลงจากเครื่องบินอยู่ที่สนามบินอุลอณธานีแล้วขึ้นรถตู้ไทยหลังจากนั้นรถตู้ไทยก็มาจอดส่งให้ขึ้นรถตู้ของคนเลาา ที่มาจอดถ่ายยู่ฟังไทยและรถตู้เล้าก่อเสนอแลนเอกสารหายเอาพาสปอร์ตไปจำตาหายแต่ปรากฏว่าคนขับรถตู้เศร้าเล้าบ่อไล่จำตาเขาประเทศเล้าลงในพาสปอร์ตหนึ่งเล่มแต่ว่าที่แปลกไปกว่านั้นก็คือคนกวดาดล่านล้ากับหาย่านเขาประเทศเลาาไรทั้งทั้งที่มีพาสปอร์ตหนึ่งเล่มที่บ่อไล่จำ และสุดทไายกอมาเกมอยู่ทีดานฟังเล่าตอนค้าออกถืกเจ้าหนาทีต่อหม้อเล่าสังเกตว่าบอไร่ทำการปั้มตาก่อนเข้ามาประเทศเล่าจึงเหตไหนักท่องเที่ยวไทยเจ้าของพาสปอร์ตที่บ่อไร่จำตาค้าเขานั้นถืกปั๊บไหมในที่สุด และเป็นการถือปับไมท้ทีบอมีใบบินซึ่งในบรรดาสีไลายทีนักท่องเที่ยวไทยสงสัยว่ามีการเหตุเป็นขบวนการนั้นเนื่องในนั้นกำลังจะช่วยแล้วนั่นก็คือคนขับรถหับจ้างเศร้าเล่าหรือว่าคนขับรถตู้เศร้าเล่านั่นเอง ที่บางอาจเขาไปหากินในประเทศไทยโดยการจอดดดทาหับนักท่องเที่ยวไทยอยู่ที่ลานเบื้องประเทศไทยเลยแบบกับแท็กซี่เถื่อนกัมปูเจียบอมีพิษลาสุดต่อมอไทย กำลังจะทำการกวาดล้างคนขับรถหับจ้างเศร้าเล่าที่มาหากินในประเทศไทยและเหตุพิษกฎหมายไทยโดยการย่ติแย่งอาชีพของคนขับรถหับจ้างเศร้าไทยจากการอัปเดตล่าสุดในเฟซบุ๊กของนักท่องเที่ยวไทยที่ถือเจ้าหน้าที่ต่อมอเล่าปั๊บไหมนั้นไลดับบุว่าเจ้าหน้าที่ไทยติดต่อมาโอ้ม และขอขอมลทั้งมดไปแล้วบอกว่าในายใหญ่สั่งให้ตามให้ทั้งที่สุดและจะหฮื้อนาลานให้หมดทาเบิ้งว่าจะเป็นแนวใด จากโพสต์นั้นก็แสดงให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ตอมอไทยกําลังเกียมทีจะจัดการกวาดล้างคนขับรถหับจ้างเถื่อนเศ้าเล่าไฮมดไปจากนาล่านเบื้องประเทศไทยแบบทาวอนแล้วเพื่อที่จะทำการกวาดล้างขาบวนการตัวต้มหลอกด่วงคนไทยทีจะมาท่องเที่ยวประเทศเล่าไปในโตเลย และเกี่ยวกับเดืองทีเจ้าหนาทีต่อมอลาวปับไหมนักท่องเที่ยวไทยโดยทีบอมีใบบินนี่คนลาวก็ไล่มาสแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าแรงท่องเที่ยวจะโศกเศร้าการย่อนการอำานวยความสะดวกบอเป็นกลางนี่ละเสียการหมุนเวียนระบบการเงินและเศรษฐกิจในประเทศหลายจุดคอมเมนต์ต่อมาปานนั่นวาจะเปิดปีท่องเที่ยว ผัดไลลเขานี้ซ้าเมื่อยใจกับบัญหาเหล่านี้เลยประเทศศาสตร์เ้าคอมเมนต์ต่อมาป้านนั่นประกาศปี2 0 2 4เป็นปีทองเที่ยวเล่าแบบนี้ไพส่สีอยากมา แทนทีจะหาความสะดวกและผ่อนพันกับเป็นการเอาหลัดเอาเปรียบผูมีอำนาจควนปั๊บปุงและจัดการบ่อหามีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นคอมเมนต์ต่อมาแทนที่สิเปิดซองบางหายนกททองเที่ยวเข้ามาใจใยเงินอยู่เล่าหาได้หลายพัดซ้ำเติมเขาอีกคอมเมนต์ต่อมางามนา เฮ็ดแบบนี้ต่อไปกับบอมีคนประเทศไรเขามาเที่ยวเล่าอีกคอมเมนต์ต่อมา้าเขาพิษกัดตักเตือนเขาเขาบอหูกฎหมาม้ของเลาแบบนี้ไพ่กะอยากมา้าเขาเฮ็ดพิษเป็นครั้งที่สามกะคอยพับเขาจักหนึ่งร้อยหาสองร้อยบาทบอ่อแมนจะไปเก็บเขาแบบนี้จนในเครื่องแบบคอมเมนต์ต่อมา ตาไนเลนอตาอายเอาแต่เงินดูกเดียวแล้วก็มีคนเล่าอีกคนหนึ่งมาคอมเมนต์ตอบกลับว่ากับพอดยังว่าคนมาเที่ยวเล่าส่วนใหญ่กับเป็นไทยบอกควรเหตุแบบนั้นทาบอมีไทยลาะสีหูซึกคอมเมนต์ต่อมาบัญหาตัวนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆและกับบอมีวีแววว่าสีแก้ไขมีแต่ประษาชนเบิ่งกันเองอัดคลิปวิดีโอ เป็นรักฐานแล้วแท้ออกไปต่อมาแทนทีจะหาทางแก้สวยข้าเจ้าปานนั่นจะเปิดปีทองเที่ยวล้านแรกแรกทีเขาจะเขามากะเฮ็ดมีบัญหาล่ะไพจะอยากมาคอมเมนต์ต่อมาปานนั่นสิเปิดปีทองเที่ยว มีเหตุการณ์แบบนี้นักทองเที่ยวยานและไพสิก้ามาเที่ยวเสียหายแต่บอรเริ่มย่อนพวกซวยโอกาสหาผลประโยชน์เขากระเป๋าส่วนโตแบบนี้ต้องหีบแก้ไขด่วนคอมเมนต์ต่อมาถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปสีบอมีต่างศาติผู้ไรกล้ามาประเทศเราเฮาดอกภาคส่วนที่เกี่ยวของควรออกมาสี่แจงมันส่งผลกระทบต่อ การท่องเที่ยวประเทศเลราเฮาอันนั่นก็เป็นความคิดเห็นของคนดาวทีแอดมินนำมาอ่านสุรุธานฟังและเป็นเดืองราวทั้งหมดในคลิปนี้ทุกทานเดคิดเห็นแนวไรเกี่ยวกับเดืองราวในคลิปนี้คอมเมนต์บอกกันได้ขอขอบใจหมดทุกทานที่เขามาเบิงแล้วเฮามาเจอกันใหม่ในคลิปหนา้า